ครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ไปหาพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโพนโพเนาะครับ มื้อนี้เนาะครับ เป็นโอกาสดีของหมู่ 7 ของเฮาเนาะครับ เพิ่นก็สิมาตัดผมฟรีให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโพนโพของเฮา มื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีเนาะครับ มาตัดผมให้ฟรีเนาะครับ ตัดผมการกุศลเนาะครับ ให้ฟรีกับหมู่บ้านของเฮา มาหลายปานใดเพิ่นก็ตัดให้หมดเนาะครับ ตัดให้หมด ฉะนั้นแล้วก็ฝากไปหาพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโพนโพของเฮา ก็ขอเชิญได้ที่ศาลาประชาคม แต่ตอนนี้เลยนะครับ
อ๋อ แสดงว่าอยู่นี่ไม่มีช่างตัดผมเลยใช่ไหมครับยาย เดี๋ยวผมอ่ะจะอาสามาตัดผมให้ฟรี
จ้า
ก็กับทีมงานช่างเพื่อนด้วย แล้วก็เป็นร้านของผมด้วย
จ้า
นะครับ นี่ก็เป็นช่างเฟรม แล้วก็มีช่างหนุ่มเนาะ ผมชื่อนิก
เออ
นะครับ ตัดทั้งผู้หญิงผู้ชายแหละ ก็ตัดได้หมดแหละ มีผู้ใดมาเฮ็ดแบบนี้บ่
บ่มี
ยังบ่ทันได้มีแม่นบ่
บ่ทันมี
แม่นบ่ ดีบ่คันผมมาเอาทีมงานช่างตัดผมมาตัดให้จังซี่ครับ ก็ดีอยู่แม่นบ่
ก็ดีล่ะ
อันนี้ก็เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งเหมือนกันเนาะ
แม่น
แม่นบ่ยาย
แม่น
สวัสดีครับคุณยาย คุณชายมาตัดผมเปล่า มา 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 ได้ ได้ ได้ครับ ยายตัดผมให้มันสั้น สั้นๆ เนาะ
เออ
สั้นๆ เนาะ จะได้แบบเย็นๆ สบายเนาะยายเนาะ
จ้ะ
อ๋อ ผู้เฒ่านี่ไว้ผมยาวมันฮ้อนเนาะ
สั้นเลยล่ะจ้ะ
ประมาณนี้ได้อยู่เนาะครับ
จ้า จ้า
ครับผม เอากำลังวัยรุ่น วัยรุ่นครับ
เออ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับ
ยายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณยายมาทำอะไรครับ
ย้อมผม
ย้อมผม ขออนุญาตเนาะ
ค่ะ
อ๋อ มีผมขาว
ค่ะ
ผมขาวเขาต้องย้อมเนาะ
ค่ะ
แม่นบ่ ปิดผมขาวเนาะ แต่ว่าบ่ตัดเนาะ
ค่ะ
โอเคครับ ไว้ผมยาวสวยๆ เดี๋ยววันนี้ให้ช่างเฟรมดูแลให้นะครับ
ค่ะ
โอเค
ผู้ใดมีลูกมีหลานเขาก็ขับรถพาเขาไปตัด
ต้องถ่ายด้วย
ดูในโทรศัพท์ยายไง
โอเค ครับผม เรียบร้อยครับคุณยาย
โอ้ย ขอบคุณหลายๆ นะจ้า
ครับ ครับผม ครับผม สุขภาพแข็งแรงเด้อยายเด้อ
จ้า
ครับผม เดี๋ยววันหลังจะมาอีก โชคดีครับยายครับ ครับ ครับ โอเคครับ เชิญเลยครับน้า ครับ ของน้าตัดทรงไหนครับ สั้นเนาะ สั้นเป็น
ลองทรงสั้น
ลองทรงสั้น โอเคครับ คือก่อนหน้านี้ไม่เคยมีมาตัดผมฟรีเลยว่างั้น
ครับ
อ๋อ แต่ว่าเป็นกิจกรรมฟรีๆ แบบเนี้ยไม่มี
ครับ
โอ้ ดีไหมครับแบบนี้
ดี
ดีแล้วครับ โอ้ น้าตัดทรงหยังครับผม ลองทรงสั้นบ่ ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับน้า ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ โชคดีนะครับ ครับผม พี่ผู้หญิงเชิญเลยครับพี่ เชิญเลยครับ ช่างเฟรมคลุมผ้าให้พี่ผู้หญิงเลย
ครับ
ครับ โอเค
ร้อน ร้อน
ครับ
ครับ อันนี้ตัดเสร็จแล้วย้อมด้วยใช่ไหมครับ
ย้อมเลย
เป็น เอาสีขาวเนาะ
เอาสีดำเลยเนาะ
อ๋อ ส่วนใหญ่พี่ตัดผมเองเลยใช่ไหมครับพี่
ค่ะ
เรารวบแล้วเราก็ตัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ยายสวัสดีครับยาย
เออ สวัสดีจ้า
โอ้ย คุณยายคนสวย มาตั้งแต่เมื่อเช้านี้ยังไม่ทันได้ทำเลย
อันช่างยายมาจอบว่าเป็นหน่อยเปียกวะ
ครับผม ซอยสั้นทรงแม่ใหญ่ไข่เนาะ
จ้า
โอ้ ผมยาวแล้วต้นนี้ยายเนาะ
มาจอบ ยายมาจอบเรื่อยนี่เด้
นะครับ
ว่า
หมู่บ้านเฮานี่มีคนมาตัดผมฟรีบ่ยาย มีคนมาเฮ็ดจังซี่บ่
บ่ บ่ บ่
บ่มีเลย โอ้ ผมโชคดีตัวนี้ มาเฮ็ด
โชคดีเนาะ
มาตัดผมให้ฟรี เฮามาเฮ็ดบุญนำเนาะยายเนาะ
จ้า
เป็นกิจกรรมดีๆ นะ ดีไหมยาย
ดี
ดีป่ะครับ
ดี ดี ดี
อยากให้มาอีกอยู่แม่นปะ
แม่น
วันนี้ทีมงานช่างมาจากสารคามนะครับ ตัดผมฟรีนะครับจ้า <laughs> ฮ้องเอิ้นน่ะ ปานได้เงินพุ้นเด้อเนี่ย
เออ
ไม่ มาโลด
แม่นอยู่
วันนี้เราก็มาดูแลทั้งหมู่บ้านเลย ครับ
ดีแล้ว ทำมาค้าขึ้นต่อลูกหลานไปเลย
สาธุเลยครับยาย
ทำมาค้าขึ้นให้ดีแม่งเจริญรุ่งเรือง
ครับ สวัสดีครับ ตัดผมฟรีครับผม โอเคครับผม มาเลย ตัดผมฟรีครับ
อันนี้ก็มาตั้งแต่พร้อม
ครับผม โอ้ย สุดยอดเลยครับ มันนั่งได้เลยครับผม
เก็บตามทรงให้เลยนะครับ
ครับ มาผมก็บ่ค่อยได้ไปตัดร้าน ไปขี่ตัดอยู่
มันมีร้านตัดผมไหมครับอยู่แถวนี้
อยู่แถวบ้าน บ้านเราไม่มีเหรอ
แถวเนี้ย แถวเนี้ยครับ
นั่นแหละ แถวบ้านเราอะไม่มี
อ๋อ
มีแต่คนน่ะมาตัดอยู่เฮือน
ส่วนมากถ้าจะไปตัดก็ขี่รถไปตัดเอา
ในแม่ครับ ในเมืองพุ้นน่ะ
ครับ
ไปส่งโรงเรียนโลด
โ
อ้ย ดีดี ลูกหลานดีแฮงเด้อ ทำมาค้าขึ้นเด้อลูกหลาน ให้ดีแฮงเด้อลูกหลานเด้อ
ครับ ครับผม
ให้ทำมาค้าขึ้น
ครับผม แม่ยายดูแลสุขภาพเนาะ
จ้า
ครับ วันหลังมาใหม่นะครับ ครับผม โอเคครับ ครับ นั่งเลยครับผม
เนี่ยเด้อหล่าเอ้ย
จ้า ให้หนุ่มไปส่งบ่
นี่ไงเล่ากำลังขาดีดอกว่าไง
มันฮ้อนเด้เนาะตาเนาะ
แม่น
น่ะ
พุ่นแล้วได้ไปเกษตรพุ่นแล้วยังได้ไปตัด
โอ้
เอาเกษตรพุ่นน่ะ
ตัดออกเย็นจ่อยๆ ไปนอนทงบ่นี่ สวัสดีครับแม่
นั่นนะ สร้างเลย
ครับผม
มัน
ครับผม ครับผม โชคดีครับ ครับผม เดี๋ยววันหลังมาใหม่ โอเคครับ เรียบร้อยครับตาครับผม ขอบคุณครับ ไว้ ครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ <laughs> ไปครับ ว้าว วันนี้เราจะมาเปลี่ยนลุคเป็นผมสั้นเลยใช่ไหมเนาะ
แม่นค่ะ
เอาซอยสั้นเลยเนาะ
แม่น
โอเค เอาทรงดูแลง่ายเนาะ
มื้อนี้เลยว่ามาตัดผมไปทำบุญคือเก่า ตัดผมฟรี
แล้วก็ว่าเอามาถาม ยากอยู่นะมันเมียนอยู่ตีตัวนี้
ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ โชคดีครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ามาใหม่ครับ
เออ ให้ร่ำให้รวย
ครับผม
เฮ้ย จะไม่ดีถึงกันนะ
อ๋อ เป็นเพื่อนกันเหรอครับ เพื่อนในเฟซเหรอครับ เอาไปตัดต่อลงช่องลงอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ เรียบร้อยครับ ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ ครับผม เป็นไงครับ เบาหัวดีไหม
หัวดี
<laughs> สุดยอดเลยยาย
มาก็ต้องนั่งต่อคิวล่ะ
จะไปอาบน้ำใช่ไหมครับเนี่ย อาบไหม แล้วเส้นผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
นะจ๊ะ เจริญรุ่งเรืองนะจ๊ะ ขอช่างเจริญนะ ขอช่างเจริญนะจ๊ะ ปรารถนาอะไรสมปรารถนา
ครับผม สาธุ ขอบคุณครับ
โอเคครับ เดี๋ยวพักเบรกกินข้าวนะครับ เรียบร้อยนะครับผม ครับ
เพิ่นบ่ได้ว่าให้ถ่ายงามดอก
ใช่
เพื่องานเพิ่น จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อ
จ้า ครับผม ครับ ครับผม
โอ้ย เบาดีค่ะ เย็นสบาย
เอาลงรถนี่ บัดเดี๋ยวนี้มันอันนี้แง่ว่ามันใหญ่กันแล้ว
ซอยสั้นเลยพี่หนุ่ม ซอยสั้นทรงเมื่อกี้นี่แหละ สวยแล้ว
ก็นี่แม่รถเพิ่นมาจอดนะ
แข็งแรง
ครับ ครับ พ่อใหญ่ครับ เชิญเลยครับผม โอ้ย ตัดผมฟรีนะครับ สบายหัวไหมครับตา
โอ้ สบายอยู่
เรียบร้อยครับตา เรียบร้อยครับ ครับผม ครับ ขอบคุณครับตาครับ โชคดีครับผม ครับผม อะไรครับ ทรงไหนดีครับผม เก็บแต่ด้านข้างเนาะ
เอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อ ช่างเด้อ
ครับ
เจริญรุ่งเรืองเด้อ ในหน้าที่การงานของเพิ่นเฮ็ดอยู่นี่เด้อ แนวใดก็ได้
พ่อใหญ่ก็บ่มีหยังตอบแทนบุญคุณดอก พ่อใหญ่ก็สิขออำนวยอวยชัยให้พ่อแม่พี่น้องผู้ที่มาอยู่นี่ พร้อมทั้งช่างตัดผมเนาะ
ครับ
ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง มีอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ครับ เปิดร้านเป็นของตัวเองก็ขอให้ปังๆ เฮงๆ ร่ำๆ รวยๆ เงินไหลทองนองไหลเข้ากระเป๋าเจ้าอยู่สุยามเด้อ
โอ้ สุดยอดเลย
ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม
ครับ
ครับผม
ครับ โชคดีนะครับ ไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่ครับผม
โอ้ ช่วงดี
หล่อไหมครับ
เขาท่าอยู่ <laughs> ในการด้วยนะวันนี้
การเนาะ
ครับผม โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม
ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ช่างเอ้ย ให้ร่ำๆ รวยๆ เด้อบาดเนี่ย <laughs> เอา ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากๆ ครับ โอเคครับยาย เรียบร้อยครับยาย เสร็จแล้วครับ
เอ้ย ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ครับผม
เอ้ย ทำมาค้าขึ้น ให้อยู่ดีมีแฮง
ครับ
เออ บุญมั่นขวัญยืน
ครับผม
อยู่ดีมี
ให้ยายสุขภาพแข็งแรงเนาะ เดี๋ยวรอบหน้ามา มีโอกาสหน้ามา ค่ะ มาตัดให้ใหม่เนาะ ครับ
นะ อยู่ดีมีแฮง
สาธุนะครับยาย ครับ ไป แม่บ้านบัดนี้
โชคดี
ที่นี่เขาตัดผมที่ไหนกันนะครับ มีช่างไหมครับ
คนอยู่คนโพธิ์ทอง เทื่อเพิ่นก็ไปตัดอยู่เมืองก็ไปเมือง
ครับ มันไม่มีช่างตัดผมเนาะที่นี่เนาะ
ไม่มีเลยเพิ่น
ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ
ก็สบายใจแล้วล่ะนะ
<laughs>
ขอบคุณหลายๆ ครับ
เอ้า บัดนี้งามเด้อ
จ้า โอ้ย งามเหรอติ
ครับ
โอ้ยขอบคุณ
สุดยอด
ขอบคุณหลาย
ครับ
ๆ ให้ร่ำๆ รวยๆ เด้อให้อยู่ดีมีแฮง
ครับ ถ้าวัน วันนี้ตัดไม่หมดก็เดี๋ยวโอกาสหน้าก็เดี๋ยวจะมากันใหม่ครับผม
จ้า
โอเคครับแม่เนาะ
จ้า
ครับ
โอ้ย ขอบคุณ ครับ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับผม
เจริญรุ่งเรือง
ครับผม
การงาน
สาธุครับผม
แม่ยายได้ยินเพิ่นว่า
อ่า
อันเอาบ่ไปตัดผมฟรีติยายเฝ้ามาตัว
ครับผมยายไปไหนมาครับยายไป
หว่านข้าวมา
หว่านข้าวมา
เออ
ช่วงนี้เป็นช่วงหว่านข้าวเนาะยายเนาะ
ครับ
ครับผมมื้อนี้ยายสิตัดทรงหยังครับ
ตัดสั้นอันแบกหูให้ยายเนี่ย
ตั้งแต่ยายอยู่หมู่บ้านนี้นี่มีคนมาตัดผมให้ยายฟรีไหมครับ
ไม่ตั้งแต่ยายเกิดมาไม่มีนี่แหละ
เหรอ
เจ้าแรกอ่ะมีนี่แหละครั้งแรก
โอ้
นี่แหละดีมากเลย
เหรอครับยายอยากให้มีแบบนี้อยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ผมถือว่าผมนี่ดีใจมากเลยนะวันนี้ที่ผมได้มาแล้วผมก็ทำแบบคือมาถูกหมู่บ้านด้วย
เออใช่
ที่ไม่มีช่างตัดผมเลยอ่ะใช่ครับ
ไม่มียายรับรองได้ตั้งแต่เกิดมาไม่มีใครมาทำให้แบบนี้เลย
โอ้ดีจังเลยได้บุญกุศล
เออจะได้กุศลเยอะๆเออ
เผื่อแผ่กันไป เป็นไงบ้างครับแม่
โอ้ยสบาย
เย็นดีเหรอ
เบาหัว
เบาหัวเลยเนาะเรียบร้อยครับ
ขอบคุณมาก
ครับผมครับ
ให้เจริญเจริญเด้อ
ครับผม
ให้มีช่างมาให้มีคนมาตัดผมเยอะๆเปิดร้านอะไรก็ให้มีรวยๆ
ครับผมให้แม่ดูแลสุขภาพเนาะ
ครับ
แค่นี้ผมก็
รวยๆเด้อ
ชื่นใจแล้วแหละแม่อวยพรให้ก็พอแล้วเนาะโอเคครับสวัสดีครับ
ให้ลูกค้าเยอะๆ
ครับผมตาตัดรองทรงสั้นเนาะ
เอาสั้น
ครับเอาสั้นๆเนาะตาเนาะ
เอาสั้นๆเลย
ครับอากาศมันร้อนเนาะปกติมีคนมาตัดผมให้ฟรีไหมนี่ตา
บ่
บ่มีเลย
บ่มี
อ๋อ
เสียมมาแต่ไหนวะ
ครับขอบคุณครับตาบอกว่าจะอาบน้ำก่อนผมก็เลยบอกว่าตาไม่ต้องอาบน้ำดอกว่าไม่เป็นไรครับนั่งเลยครับตาครับไม่เป็นไรครับ
ตัดผมครับครับมันเขาบ่ใส่หน้าเขาก็มาหาให้อยู่ดอก
ตัดให้ฟรีนี่ดีไหมครับตาดีปะดีอยู่ด้วยเนาะถือว่าพวกผมมาทำบุญนำเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกหนูได้เรียนพิเศษอีกหรือยัง
ถ่ายน้องด้วย สวัสดีครับผม ตัดผมฟรีไหมครับ ครับผม
ไหนคนไหนเป็นคนตัด คนไหนจะตัด
คนน้อยตัดได้บ่
ยากบ่ หนูถาม คันบ่ยากก็ตัดได้ อุ้ย โกนหัวจังได๋ น้องหล่อๆ น่ะ มาแล้วลูกค้าอีกหนึ่งคน สวัสดีค่ะ
โอเค วันนี้ตัดผมให้ตาหล่อๆ เนาะ
เอาหล่อๆ นะ
วันนี้ตา
เอาหล่อกว่านี้อีกนะ
โอเคครับผม <laughs> ตาตัดทรงอะไรครับวันนี้
เอารองทรงนี่ละ
รองทรงหล่อๆ นี่แหละเนาะ ครับ เอาพอดีพอดีเนาะ
ครับ
โอเคครับ
บักหล่ามาตัดผมแต่ลูก ตัดสองคนเลยแม่นบ่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตายัง
หนูซ้อมได้แล้ว
ตาไปย้อม
ขาไม่ลง
หลายสีเนาะ
มีตัวอีกไหม
โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับตา ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มา
ตัวเล็ก ตัวเล็กมาเร็ว
โอเค ก็ได้
เก่งมาก
เอาทรงอะไรครับ นักเรียน เอาแบบหล่อๆ เลยเนาะ หล่อ
ไม่เอาหน้าม้า
โอเคครับ ได้ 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 เพิ่งสร้าง
โอเค ขอบคุณครับด้วย โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มา โอเค
ข้างหน้าไว้เนาะ
เอาอีหล่า ตัดทรงไหนเนาะนี่อีหล่า ตัดหูออกบ่
บ่
เอาหูไว้เนาะ เราหัวครับ หัวไว้นำเนาะ โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ เย้ย
ครับผม เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ รอเลย
โอเค ไปล้างหัวได้นะ
มา เอาทรงหยัง เอารองทรงสูงบ่ เอาทรงอะไรครับ นักเรียนเหรอ ครับผม เพิ่งเลิกเรียนเหรอครับ วันนี้ชุดทำไมใส่ชุดลูกเสือ เรียนลูกเสือเหรอ ก่อไฟเป็นยัง
เป็นแล้วครับ
โอ้โห ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ หล่อบ่ ยิ้ม ยิ้มให้กล้องนะ
ขอบคุณครับด้วยนะ
ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ ไปอาบน้ำด้วยวันนี้
โอเค ปกติมีคนมาตัดผมฟรีให้ไหมเนี่ย ไม่มีเลย โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อย ขอบคุณค่ะ ไปอาบน้ำนะ
ส่งนักเรียน อยู่ ป.อะไรแล้วครับ ป.5 มีสาวๆ
ย้อมเหรอ
ตัดผมกับพี่ไปไม่รู้มีสาวๆเลย ครับผม เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับ
ขอบคุณครับด้วย ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับ